อ๋อจีโต เพิ่นซื้อหยังกันเนาะทางนี้ครับเอามาเลาะเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ อ๋อฐานของปลาปลาโขง ปาดนี่นะ โอ้เพิ่นมีอึ่งเด้อห่านแม่ร่อนครับมื้อนี้ครับ ปาดครับพี่น้องครับอึ่งมาแล้วเด้อตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ครับบ้านหัวนาแม่ร่อนโลเท่าใดครับนะ
สองห้าค่ะ
สองร้อยห้าสิบ บาทพอซื้ออยู่เด้อพี่น้องครับโลละสองร้อยห้าสิบ เลือกได้ครับเลือกได้ เบิ่งดูมันไข่อยู่บ่มันไข่มันมันไข่บ่แม่
บอนไข่ดอก บอนไข่ก็สิกินมันอยู่
แซ่บคือเก่าเนาะครับ <laughs> เอาไข่บ่ไข่ก็แซ่บคือเก่าแล้วครับของแซ่บบ้านเฮา
ไข่ผู้ไข่ก็แซ่บ
<laughs> แซ่บคือเก่าว่าแต่ต้มแซ่บเนาะครับ <laughs> เอา มาแล้วเด้อครับเอิงครับผู้น่าลูกค้าเพิ่นอ๋อหลายครับสองร้อยห้าสิบครับแม่ เลือกได้เด้อ เลือกเอา ห่านแม่ร่อนมันจะมีทั้งปลาแห้งปลาสดนะครับเป็นปลาแม่น้ำโขงทั้งอึ่ง
มาแจกให้พ่อแม่พี่น้องของเราได้กิน
มาแล้วครับอึ่งเพิ่นน่ะลูกค้าเพิ่นหลายหลาย
ครับ ไม่ต้องเสียเงินครับ กินกันฟรีๆแจกให้พ่อแม่พี่น้องได้ทดลองกันดูถึงคุณประโยชน์และสรรพคุณของยาสมุนไพรไทย
เพิ่นมาเลือกเอาจักเลือกเอาอึ่งจักเลือกเอาปลาครับ บรรยากาศตลาดยามเช้าๆครับตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ครับ
พี่น้องคนไหนครับที่ว่าปวดขามากๆหรือว่าปวดตามข้อปวดตามกระดูกปวดตามหัวเข่า
บ้านหัวนา อ๋อบรรยากาศพี่น้องครับคือคักอยู่เด้อ มาแล้วมาแล้วอึ่งมาแล้ว
ตามเส้นตามเอ็นมึนๆชาๆเป็นไขข้อไม่ค่อยดี
ฝนตกแห้งอึ่งกำลังมาครับ
หรือทางการ
ลูกค้าเพิ่นกำลังเลือกเอาครับอึ่ง
คนไม่ดี บางคนนี่ออกมาเป็นผื่นเลยก็มี
ป่าเดี๋ยวผมสิพาไปเลาะทางนี้ครับ
สำหรับคนที่ว่าเป็นโรคไตอักเสบนะครับพี่น้อง
โอ้ช่วงนี้อึ่งน่าจะมาหลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับเพราะว่า
จะเป็นที่ในไต
มันฝนตกนะ
เพราะไตของเราแต่ละคนมันมีหน้าที่กรองน้ำกรองเลือด
ฝนตกแห้งครับไปเมื่อวานนี่ก็ตกอยู่เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่แห้งครับเด้อครับฝนทางนี้
และก็กรองฮอร์โมนเข้าสู่ร่างกาย
ป่าเดี๋ยวเลาะชมบรรยากาศน้ำกันครับ
ถ้าการกรองไม่ได้เยี่ยวมันหลวมบ่อยๆไม่ค่อยดีนะครับ
บรรยากาศตลาดนัดเช้าบ้านหัวนาครับวันนี้ครับ
สำหรับคนที่เป็นไตอักเสบ
หาเลาะเบิ่งอึ่ง
นั่งนานก็ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่งร้านของปลาก่อนครับของปลาเป็นอึ่งก่อน
ปวดในกรวยไตนะครับ สำหรับคนที่เป็นโรคไตอักเสบ แต่ว่าสมุนไพรชุดนี้
อ๋อตัวนี้ก็อึ่งคือกันตัวนี้
มันจะไปล้างไตล้างหินปูนในกรวยไตขับปัสสาวะรักษาไตอักเสบได้ดีครับ
ทางนี้เป็นอึ่งหวายครับอึ่งหวายอึ่งเผา
สมุนไพรทั้งสามอย่างนี้ให้พ่อแม่พี่น้อง
อึ่งหยางบ่ครับอึ่งหยางอึ่งอันนี้
เอารวมกันใส่ลงไปในหม้อทีเดียวเลยนะครับใส่ลงไปเลยตักน้ำใส่สองถึงสามขันครับต้มกินทุกวันต้มกินทุกวันกินทุกวันไปเรื่อยๆครับจนมันจืด
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
โลจักบาทให้อึงโต
จนน้ำมันใสไม่มีสีพี่น้องจึงค่อยทิ้งนะครับ
เก้าแปดกับเก้าห้า
อ๋อสองร้อยห้าสิบ
ให้พี่น้องลองใช้ลองรักษาดู
เด้อสิให้เฮ็ด
ปกติเราขายกันชุดละห้าสิบบาท
โตเด้อ
อึ่งหยาง
ครับ วันนี้ให้พี่น้องเราเอาไปกินเอาไปรักษาในราคาสามชุดหนึ่งร้อยบาท
อึ่งหยางสองร้อยห้าสิบครับอึ่งเผา อึ่งเผานั้นสองร้อยแปดสิบนี่มันจะมีสองแบบด้วยครับ
สามชุดหนึ่งร้อยบาท ลองใช้ลองรักษาดูแล้วพี่น้องจะรู้จักสรรพคุณสมุนไพรไทย
อ่ามาค่ะขนาดเลยอึ่งมาเนี่ย เพิ่งย่างเข้ามาในตลาดนะครับพี่น้องก็มีอยู่สองเจ้าละ
ว่าให้คุณประโยชน์ในการรักษาได้ดีอย่างไร
โอ้นี่ตัวนี้อึ่งเผา
คนไหนที่กินแล้วรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น
อืม
อยากได้อยากติดตามอีก
อึ่งเผาครับตัวนี้โลละสองร้อยแปดสิบบาท
ต้องการจะซื้อยาอย่างนี้เอาไปรับประทานที่อยู่ตามนามบัตรของผมมีครับ
เอาลูกค้าเพิ่นกำลังเลือกคน อีแม่เรากำลังกำอยู่
ที่อยู่ตามนามบัตรของผมมีครับ
<laughs> กำใส่ถุงเสือแล้วนะแม่
ท่านเขียนจดหมาย
<laughs> กำใส่ถุงเสือแล้วนะ
แล้วก็ส่งรายละเอียดสั่งซื้อตามที่อยู่ได้เลยนะครับในนามของนายสำรองสุภาวงศ์เลขที่หนึ่งหกสี่หมู่ที่สิบแปดบ้านโนนสวรรค์
<laughs> อ่ากลับมาเลือกเอาครับพี่น้องครับตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาครับมื้อนี้
ตำบลสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ
รหัสไปรษณีย์
อึ่งมาหลายครับเด้อมื้อนี้ครับ
สี่เจ็ด หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
จัดเต็มครับเพิ่งย่างเข้ามาในตลาดก็เห็นละสองเจ้าครับ
ลงเขียนไป นะครับ ส่งไปแล้วเราจะส่งยามา
ฝนมาเอื้องมาครับบ่อื่นแนวกินบ้านเฮา
ไตอักเสบนะครับพี่น้อง
หลายคักนะครับเอื้องครับเอา มาเลือกเบิ่งได้ครับตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์มื้อนี้ครับ
มักจะเป็นกรวยไต เพราะอะไรครับเพราะไตของเราแต่ละคนมันมีหน้าที่กรองน้ำกรองเลือด
เอื้องเผาครับ เอื้องยางนะพี่น้องครับ
แล้วก็กรองฮอร์โมนเข้าสู่ร่างกาย
ลูกค้าเพิ่นกำลังเลือกเอาอยู่เพิ่น
ถ้ากลั่นกรองไม่ได้เยี่ยวมันบ่อยๆไม่ค่อยดีนะครับ
ฝนมาเอื้องกับมาครับ โอ้ตัวนี้นอโจด
สำหรับคนที่เป็นไตอักเสบ
เอาไหมครับเอาเอื้องมาต้มแม่
นั่งนานก็ไม่ได้ครับปวดในกรวยไตนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคไตอักเสบ
นอโจดไฟใหม่ ดอกกระเจียวครับของกินบ้านเฮา
แต่ว่าสมุนไพรชุดนี้มันจะไปล้างไตล้างหินปูนในกรวยไตขับปัสสาวะรักษาไตอักเสบได้ดีครับ
ของกินของป่าบ้านเฮาโอ้เสียงดังแน่จักหน่อยนะครับเด้อ จักเสียงหมอลำจักเสียงโฆษณาขายยา
สมุนไพรทั้งสามอย่างนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเอารวมกันใส่ลงไปในหม้อโยนนะครับใส่ลงไปเลย
คักแน่ครับ ห่านแม่หน่อยนะครับพี่น้องห่านแม่หน่อยเพิ่นจะมีของป่าปลาแม่น้ำโขงกันนะ
ตักน้ำใส่สอง
ตัวนี้เป็นปลาเอิญใหญ่ครับปลาเอิญปลาเปียน
ถึงสามขันครับต้มกินทุกวันต้มกินทุกวันกินทุกวันไปเรื่อยๆครับจนมันจืดจนน้ำมันใสไม่มีสี
ปลาลูกค้าเพิ่นกำลังหลั่งไหลเข้ามาซื้อเอื้องครับช่วงนี้
พี่น้องจึงค่อยทิ้งเลยครับ
เอื้องมาแห้งครับนะครับช่วงนี้ครับ
ให้พี่น้องลองใช้ลองรักษาดู
เดี๋ยวไปรอทั้งผลน้ำกันครับพี่น้องครับไปหาเบิ้ง
ปกติเราขายกันชุดละห้าสิบบาทครับวันนี้ให้พี่น้องเราเอาไปกินเอาไปรักษาในราคาสามชุดหนึ่งร้อยบาท
ว่ามีหยังแน่นะท่านนี่ คนนะ จะเป็นเสียงหยังแน่เด้อครับเด้อ
สามชุดหนึ่งร้อยบาท
เป็นบนบนเดียวครับ
ลองใช้ลองรักษาดูแล้วพี่น้องจะรู้จักสรรพคุณสมุนไพรไทยว่าให้คุณประโยชน์ในการรักษาได้ดียังไงครับให้พี่น้อง
เอาเดี๋ยวรอชมบรรยากาศน้ำกันครับ ไปเดี๋ยวรอเข้าไปทางผีก่อนครับพี่น้องครับ
ลองต้มกินทุกวันนะครับราคาชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ
โอ้ลูกค้าเพิ่นกำลังรอมาซื้อเอื้อง
เชิญเลยครับ
ช่วงนี้ของกินบ้านเฮาก็จะแม่นเอื้องแล้วครับตามฤดูกาล
ลองลองใช้ลองลองรักษาดูครับเพียงห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง
เป็นเอื้องเป็นแมงนะครับพวกแมงแข้งแมง
ซื้ออย่างอื่นหมดมากกว่านี้ครับตกเบี้ยเสียหายมากกว่านี้ครับซื้อหวยซื้อเลขมากกว่านี้
จีนูน ตามฤดูกาลมันนะครับพี่น้องครับของแซ่บบ้านเฮา
ห้าสิบบาทพี่น้องไม่เชิญผมก็ไม่รวยครับ
แต่ละช่วงฤดูกาลก็จะบ่คือกันนะครับมันจะ
ผมไม่ได้เป็นมหาโจรมาปล้นพี่น้อง
เปลี่ยนไปตามฤดูกาลของมันนั่นแหละ
ให้พี่น้องทดลองกันเอาเองครับและพี่น้องก็จะรู้จักสรรพคุณมันดีนะครับ
บรรยากาศเช้านี่ครับที่ว่าคึกคักอยู่
หรือว่าจะเป็นด้านสมุนไพรรักษาโรคริดสีดวงอย่างนี้เราก็มีนะครับ
เดี๋ยวรอชมบรรยากาศน้ำกันครับ ห่านพอโสคือมาผู้เดียวเนาะมาเนี่ยอีแม่ข่อย
โรคริดสีดวงนี่นะครับพี่น้องคนเรามีอยู่หลายชนิดครับ
เราได้กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับกุ้งตัวใหญ่ๆ
บางคนนี่เป็นริดสีดวงจมูก
เขื่อนบักลา
เป็นริดสีดวงทวารหนัก
กุ้งเขื่อน
กุ้งเขื่อนเนาะครับ
หรือว่าเป็นริดสีดวงลำไส้
ตัวใหญ่ครับนะครับ
มาแต่เขื่อนสิรินธร
ถ้าเป็นจมูกเขาเรียกว่าไซนัสครับ
ครับ แม่ขายจังไดครับตัว
เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้อากาศแพ้
ขีดละเก้าบาท
ขีดละเศร้าบาทได้พี่น้องครับกุ้ง
ความเย็นแพ้ฝุ่นละออง
ยี่สิบ
กุ้งตัวใหญ่ๆปลาตองปลาบู
ต่างๆบางคนที่จามบ่อยๆคันในจมูกน้ำมูกไหลหายใจไม่ค่อยสะดวกเป็นหวัดตลอดปี
ปลาเขื่อนนะครับพี่น้องเป็นปลาเขื่อนสิรินธรครับทางนี้
ปวดหัวปวดจมูกเป็นประจำจามหมดวันไม่หายสักที
เอา ตัวเพิ่นแล่ให้แล้วก็มีนะครับ
คนที่ว่าเป็นริดสีดวงจมูกเป็นไซนัสโรคภูมิแพ้นะครับพี่น้อง
ตัวแล่แล้วก็มีตัวบ่ทันได้แล่ก็มีห่านพอโสปลาเขื่อน
เวลาพี่น้องกินของแสลงลงไปนะครับกินเหล้าลงไปกินหอยลงไปกินกุ้งกินปลาซิวกินปลาไหลของทะเลกินลงไปแล้วมักจะปวดหัวปวดสมองปวดในโพรงจมูกปวดในกระบอกตา
ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ครับมื้อนี้ อ่าดีแม่ข่อยคือได้มากันนี่ละ หมักแง้ว พ่วงเท่าไหร่ครับเนี่ย
นะครับคันในรูจมูกน้ำมูกไหลและจามตลอด
หมักแง้วหวานบ่ครับ <laughs> หวานแบบบ่หยีตาด้วย
อย่างนี้ปล่อยไว้นานๆบางคนนี่มีกลิ่นเหม็นออกมานะครับในลำคอ
หมักแง้วตาหวานครับพี่น้องครับ พ่วงละยี่สิบบาทแม่บ้านข่อยไปทางไหนเนาะเนี่ย
ลักษณะคล้ายหอยเน่า รู้สึกว่าเหม็นในลำคอเหม็นในจมูกเสลดในลำคอบางคนมีดีมากครับ
โอ
ชอบมาอึดอัดในลำคอหายใจไม่ค่อยออกอึดอัดในลำคอ
อ๋อเพิ่นเอาเขียดบ่ครับ เราเห็นอยู่บ่บักเหี่ยวเนี่ย
อากาศเย็นๆขึ้นมาสำหรับคนที่เป็นริดสีดวงจมูกนะครับ
อืม ห่านนี่แม่มีหลายแนวนะครับ
มันเกิดอันจากอะไรครับพี่น้องมันเกิดจาก
มีบักเหี่ยวมีผักกระจอง เดี๋ยวผมบอกเพิ่นย่างมาเบิ่งดอก
หนึ่ง เกิดจากภูมิแพ้อากาศครับ
มีเขียดแมงจีนูนครับโอ้
สองเกิดจากฝุ่นละอองต่างๆสาม
เขียดบ้านเฮาเด้อนี่เขียดอันนี้
บางคนปล่อยให้ตัวเองเป็นหวัดเรื้อรังนานๆเป็นเป็นหายหายๆนะครับ
แมงจีนูนไข่มดแดงกุจีมีครบทุกอย่างเลยมื้อนี้
เป็นหวัดบางคนไม่ชอบรักษา
ปาดมีแต่แนวแซ่บๆนะครับมื้อนี้ครับทางนี้
จะปล่อยให้หวัดมันเป็นเองหายเอง
ซุอย่างเลย
แล้วท่าน บางคนนี่ปล่อยทิ้งไว้นานๆจะรู้สึกว่าคันจมูกเรื่อยๆ
ไป อันไหนครับน่ะ โอ้
ทำให้จามบ่อยๆนะครับ
ของแซ่บบ้านเฮาตัวนั้น
หลายคนคงเคยได้เห็นกันมาแล้วนะครับสำหรับคนที่เขาเป็นกัน
ไปเดี๋ยวเฮาเลาะมาทางพี่ครับ
มีชุดนี้เลยครับสำหรับผู้ที่เป็นไซนัสเป็นโรคภูมิแพ้อากาศ
โอ้อาหารการกินบ้านเฮาอุดมสมบูรณ์นะครับฝนตกมาบ่อึดแต่แนวกิน
ราคาชุดละห้าสิบบาทครับพี่น้อง
คักแน่อีหลีครับ
ลองใช้ลองรักษากันแล้วจะรู้
เอาลูกค้าก็กำลังเข้ามาครับเพราะว่านี่ยังเช้าๆแหน่จักหน่อยอยู่เพิ่งจะ
หรือจะเป็นน้ำสมุนไพรรักษาโรค
หกโมงกว่านะครับพี่น้องบ่ทันเจ็ดโมงอยู่
อันนี้แหละครับอันนี้เรามีกันนะครับ
เอาเลาะชมบรรยากาศอ๋อหน่อไม้ทางนี้ไหม
หรือแบบชนิดเป็นหัวเป็นหน่อโผล่ออกมาครับเขาเรียกว่าริดสีดวงเดือยไก่
หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆงามๆเลย
ไม่ว่าจะเป็น
ทางนี้เองคือบ่ฮ้องเนาะทางนี้
เข้าไปเดือยไก่ถ่ายเป็นมูกเลือดเป็นโรคริดสีดวงเลือดมัน
<laughs> นอนบ่ตื่นบ่ครับ
ตลอดเวลาครับพี่น้อง
เอาทางนี้บ่เอื้องบ่ฮ้องมี
ก้นส่วนทวารหนักเป็นประจำ
หน่อไม้มี เห็ดบดเห็ดขอนขาวครับ
จะหลุดดาบกระปอกท้องผูกถ่ายยาก
ยอดอันนี้
กระปิดกระปอย
โอ้ยผักหวานเราบักอย่างงามเลย
บางคนถ่ายกระแลตีขอประทานโทษครับ
เอื้อยเพิ่นนั่นมาเอาเราบ่
บางคนเป็นตุ่มเป็นเม็ดเป็นโรคขอบทวาร
เพิ่นนั่นมาเอาหวกแล้วบ่
ถ่ายกระแล
โอ้เอาแล้วเนาะ
ออกมาแล้วก็
เรายังหยาดบ่ได้อยู่
สำหรับท่านที่เป็นโรคริดสีดวงทวารหนักกินของแปลกออกไปกินเหล้าลงไปกินกุ้งกินปลาซิวกินปลาไหลกินของทะเล
เอา ของกินบ้านเฮาครับหลายอย่างหลายแนวอีหลี ทางนี้นี่แม่เป่งแมงแคงจิกไข่มดแดง
มักจะปวดทวารหนัก บางคนมีเลือดสดๆไหลออกมาเสียวก้นปวดทวารหนักเป็นประจำ
ของอ้ายเรา ไข่มดแดงงามๆนะครับกองใหญ่กองละร้อย กองน้อยห้าสิบบาท มีทั้งแม่เป่งไข่มดแดงแมงแคงจิก
แน่นท้องบ่อยๆคล้ายคลึงกับโรคกระเพาะ
ไปเดี๋ยวเรามาพี่น้ำกันครับ
ลงไปกินเหล้าลงไปมักจะถ่ายออกมาเป็นเลือดครับ
บรรยากาศไม่ถือว่าคึกคักแหน่จักหน่อยครับเดี๋ยวเราไปรอบังเอิงก่อนเอิงมาหลายแห่งนะครับมื้อนี้ โอ้โธ่ อีพอก็เหี่ยวทุงเอิง อ่าแสดงว่าเอิงมาหลายเด้อนี่ครับเดี๋ยวรอเบิ่งน้ำกันครับ ปาดอีเด้อนี่ทางนี้ ปอดปาดทางนี้ครับจัดเต็มอีหลีจักของปลา ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวใหญ่ๆงามๆครับดอกกระเจียวแดงกระเจียวขาวเอื้องปาดเพิ่นได้เอื้องเพิ่น ทางนี้อีหลีนะครับเอื้องเพิ่น หลายหลายหลายครับพี่น้องครับเอื้องมาหลายแห่งเด้อมื้อนี้ นี่เริ่มต้นยูโรละสองร้อยต้นนี้เอื้องยางครับ เอื้องยางโลละสองร้อยบาท เอื้องยางสองร้อยเด้อพี่น้องครับเอื้องเผานี่ สองร้อยห้าสิบบาทนะ เอาอีแม่เรากำลังเลือกเหรอ ป๊าดครับพี่น้อง คือคักอีหลีเด้อครับตลาดนัดเช้าบ้านเฮานี่พู้นพู้นนะ คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับมาซื้ออึ่ง ช่วงนี้ฝนมานะครับฝนมาอึ่งก็มามาหลายๆมันไข่อยู่บ่อีแม่ อึ่งยาง แม่เราเลือกเอาอึ่งยาง อึ่งยางอึ่งเผาครับพู้นพู้นอึ่งเผาครับพี่น้องทางพู้น
ได้โลจังไดนี่
อ๋อ สองร้อยห้าสิบ
สองห้าสิบ
มันไข่แล้วบ่แม่
แม่นตัวไข่ตัวเฮาเลือกไข่มันก็มี
อืม เฮาเลือกเอาเนาะ
แม่นนี่มันกับผู้นี่
อืม มันน่าจะไข่อยู่เด้อครับพี่น้องมันมีตัวร่วมมาล่ะทั้งไข่ทั้งบ่ไข่
นี่ไม่ต้องเที่ยวตัวผู้
เอา
ผู้ตัวเฮาบ่จักแล้ว ตัวผู้ตัวตัวนั้นอ้าวผู้ตัวนี้ ผัวเท่านี้
เฮาเบิ่งจั่งใดมันครับมันสิจัก
มันเป็นจังไดดู มันไม่แต่อึ่งผู้ตัวนี้เขาเอาออกนี่นี่มันผู้บ่ได้
โอ้ <laughs> ผู้เพิ่นเบิ่งเป็นครับ
เขาบ่จักหรอกแต่ว่าเฮามาตัวตัวเก็บไว้เฮ็ดนี่ มีแต่ผู้นี่นี่
โอ้ แม่เราเลือกเป็น <laughs> เอ้า
แต่ผู้ในถุงโตมีแต่ผู้
อืมผู้เพิ่นเบิ่งเป็นเพิ่นเลือกเป็นนะครับเพิ่นสิจักตัวผู้ตัวแม่หั้นนะ ผมก็เบิ่งบ่เป็นดอก
จักบาทกระเจียว มีแต่ผู้มีแต่ผู้เบิดนี่นี่
มันอ๋อแม่นบ่ครับ
อึ่งไข่มันบ่มีแล้ว
อ๋อ ครับ มันมีแต่อึ่งผู้อึ่งอันนี้นะพี่น้อง
ถ้าซั่นมันบ่อันบ่สอง
อืม
ห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบครับ
ถ้าแม่นผู้ถ้าแม่นอึ่งไข่มันบ่สามร้อยกว่า
อืม
นั่น
อึ่ง
สามร้อยกว่าพุ่นบ่
สาม โอ้
นี่ล่ะ
ราคามันเนาะครับเนาะ ครับ ตัวนี้มันเป็นอึ่งผู้อึ่งร่วมร่วมแม่มาก็บ่หลายนะพี่น้องครับ
นั่นกูกินได้บ่พิษพยาธิ
<laughs> อึ่งยางบ่ครับเนี่ย
แม่นอึ่งยางอึ่งงาม
เออ มันบ่พิษพยาธิ
บ่พิษพยาธิ
อืมเอาชมเอาครับพี่น้องครับอึ่ง เริ่มต้นอยู่โลละสองร้อยเด้อครับอึ่งตลาดบ้านเฮาวันนี้ไปเดี๋ยวผมพาไปเลาะทางพี่ครับ โอ้มาหลายแห่งนะครับอึ่งมื้อนี้หลายเจ้าแห่ง ผู้เพิ่นเลือกเป็นเพิ่นก็จะจักตัวผู้ตัวแม่นะ ถ้าผู้เฮาเลือกบ่เป็นเฮาก็เอาอย่างเดียวแล้วครับเห็นท้องมันใหญ่ๆก็ว่าแต่มันไข่เนาะ มันบ่แม่นนะครับมัน เพิ่นเบิ่งเป็นเพิ่นเบิ่งข้างมันล่ะมั้งผมว่า ข้างมันจะออกสีดำสีขาวหยังซี้นะครับมันต่างกันอยู่ อ๋อตอนนี้แม่นฮวกแมงแคงจิกดอกกระเจียว แมงแคงจิกดอกกระเจียว แมงแคงจิก
แมงแข้ง
แมงแข้งจิกหวก ไป โอ้
เออมันเนี่ยมานะผู้บ่าวหน่อย
บักแง่วบักแง่ว
เนี่ย
ผู้บ่าวน้อยมานำครับมื้อนี้
ผู้บ่าวหน่อยมานำแต่แรก
<laughs> ผลไม้ป่าก็มาเด้อครับบักแง่วบักแง่ว
แงวมาแงวมาแงว
หืม
เออผู้บ่าวหน่อยซื้ออิหยังขึ้นหลาย แงวซื้อซอย
ได้หยังบุครับได้ขนมหยังบุเพิ่น
ย่านบ่อิ่ม เขาเอาบอกว่าเอาสองอันเด้อมันมุกเอาสาม
<laughs> เอาสามบ่เอาสามบ่ดีบ่มันจังได้หลายตัว นี่ของบ้านเฮาแต่ละอย่าง นี่ดอกใบติ้วเอาไว้ซุปครับบักหอยจุบหน่วยใหญ่ๆ
ที่เขาซื้อส่ง
โอ้นี่ก็บักแง่วตัวนี้บักแง่วหวานบ่เนี่ย
ก็พอกินอยู่ก็บ่ถึงว่าหวาน
จักบาทนี่พวงละจักบาท
ไม่บอกขายสาว
ขายสามบาท
สิบบาท
เอาบ่
ถ้ามันสูงก็หวาน
เสียมเสียมเนี่ยเด้อ <laughs> เสียมลำเด้อครับพี่น้องครับเอา เดี๋ยวเสียมได้ไหมครับอยากได้อยู่เด้อ
มันดอกไปก็ได้ ถ้ามันสูงกว่านั้นก็หวานอยู่
เขากินอยู่นะ อืม
พอกินก็ซื้อให้กินเลยดิ
เอาอย่าง
ไอ้บ่
เอาใส่ถุงนะครับ เอาอยู่ หวานอยู่ ไข่กูบักยางเมื่อวาน
เอาเบิดอยู่บ่
จักบาทแล้วครับ ฮะ เอาซ้ำนี่บ่
เออตามมาละ
อ้าวขอบคุณหลายๆครับ
ใส่อื่นเสียหลายกว่านี้อยู่
<laughs> อ้าวมีหลายแนวอยู่ด้วยครับทั้งนี้ ของป่าอาหารตามฤดูกาล ได้หยังล่ะได้บักหอย โอ้เอาละบ่นี่บักหอย
ไว้เรานี่ล่ะ
<laughs> ได้บักหอยก็บักเงี้ยวแล้วครับทางนี้แม่นแมงจีนูนเด้อจีนูนน้อยจีนูนใหญ่เพิ่นร่วมกันมานะครับ
มันหลายแล้วหากัน
อ่าส่วนทางนี้จะเป็นอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮา ของป่าแนวอยากแนวกินบ้านเฮาครับอุดมสมบูรณ์ฝนตกมาบ่อึดแต่แนวกิน ดอกกระเจียวขาวดอกกระเจียวแดง มาหลายๆเด้อครับช่วงนี้ นี่บักหอยจุบ หอยจุบดอกกระเจียวขาวดอกกระเจียวแดงครับ เออ หมอลำก็หลายคือกันมานี่ อ่ะอุดมสมบูรณ์ครับอีสานบ้านเฮาบ่อึดดอกแนวกิน อ๋อบากอันนี้คือมาหลายใช่ไหม บักแง้ว ทางนี้ก็บักแง้วคือกัน ผลไม้ป่าครับปีละเทื่อออกแล้วเด้อเบิดนี่บักแง้วครับ หน่วยแดงๆเป็นตะหวานครับ ทางนี้แม่นแมงจีโนนหน่อยจีโนนต้นบักขาม มีแมงจีโนนแมงสางครับ เอาเราชมบรรยากาศนำกันก่อนพี่น้องครับ หลายอย่างหลายแนวนะอยากได้กินบ้านเฮาทางนี้หวกตัวใหญ่ๆงามๆลูกอดหวกกบหวกกบ ป่าเดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่งโซนอาหารอีสานครับเลาะเบิ่งโซนแนวอยากแนวกิน ของกินบ้านเฮานะทางนี้ เป็นของป่าเป็นอันนี้นะครับปาดติโต แมงจีนูนหน่อย ครับ แมงจีนูนต้นมะขามเพิ่นอยู่ใต้ห่มขาม มันหล่นลงในถุงเพิ่น ถุงละสี่สิบบาท เป็นจังไดครับบ่ได้ไข่มดแดงบ่
บ่เมาค่างานเขา
บ่มี โอ้
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปหาไข่มดแดง บักหอยเราขึ้นหน่วยใหญ่แท้
หอย
บักหอยเขื่อน
หอยเขื่อน
เขื่อนดอนโดบ่ครับ
แม่น
หน่วยใหญ่ๆเด้อพี่น้องครับ
นี่ก็เขื่อนหมดเลยนี่เขื่อนนี่
อืมมีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆเนาะ
ตั้งแต่พุ่นน่ะมา
อ๋อ
เขื่อนดอนดู
มีแต่บักหอยส่วนเขื่อน พุ่นน่ะโอ้เต็มถุงอะหยะเลย มันหน่วยใหญ่เนาะ
จ้า
โอ้บักหอยหน่วยใหญ่ครับเด้อพี่น้องคุณ
หน่วยใหญ่ที่พร้อมเด้
อ้วนพร้อมฟ้าละไงเต็มจูรูเลย
เอามาจิ้มแจ่วจิ้มบอกให้แล้วเบิ่งแหน่
ป๊าด แม่นอยู่เอามายำเบิ่งดูครับจัก มาซิมน้ำด้วย เอาบรรยากาศของกินบ้านเฮาครับท่านนี่ อุดมสมบูรณ์ครับคุณนะของขายเพิ่น ป๊าดทางนี้ไหมน่าอยากน่ากิน จักตัวนี้ส้มหยังบุ มีกุ้งมีซิวครับมีปลา เดี๋ยวเลาะ มาทางนี้ครับโอ้แมงแคงจิกทางนี้ไหม แมงแคงจิกกองละร้อย แมงแคงจิก กองละร้อยได้พี่น้องเนี่ย
ร้อยเดียวจ้าไม่แข้งนั่น
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นได้นี่ครับ แมงแคงจิกไหม แมงแคงจิกแมงจีนูน อาหารตามฤดูกาล ถุงเท่าใดบุแม่ค่ะแมงจีนูนเพิ่น
สิบบาทห้าสิบบาทจ้าร้อยโต
โอ้ร้อยตัวห้าสิบบาทได้ครับ ตัวงามๆแมงจีนูนครับ
จ้า
เป็นจีนูนบาทเฮาซ้ำนะครับเนี่ย
บ้านเฮาแล้วค่ะนี่
ร้อยตัวห้าสิบบาทเท่านั้นครับ
สิบบาทมาเอา
แม่เราขายอยู่นี่ประจำนะครับตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์บันหัวหน้านี่แวะเข้ามาเบิ่งครับ มีหลายแนวมีหวกมี แมงแคงจิก มีสุยางครับแมงจีนูนของป่าอาหารตามฤดูกาลนะนะ โอ้ยคักแน่อีหลีครับแนวกินบ้านเฮาไหม อุดมสมบูรณ์คักเด้อครับ บักหอยผักกระแยง ตะไคร้ บ่ได้ไปไต่เอื้องบ่ครับ
บ่ ย้ายไปบ่ได้ดอก
<laughs> ยายไปบ่ได้
ฝนบ่แห้งเด้ทางนี้
แม่นบ่ครับฝนบ่แห้งบ่
โอ้ยมันแห้งตั้งหลง
โอ้สมพ่อฟังทางนั้นเขาเจ้าได้มาหลายหลาย
มีหลายบ่ทั้งนั้น
หลายเด้อครับอึ่งหลายหลายทางนั้น
โลเท่าไหร่หำ
เริ่มต้นอยู่อึ่งยางสองร้อยอึ่งเผาเฮามันหันบ่ไข่ดอก
เดี๋ยวนี้เด้เดี๋ยวนี้เด้
แม่นสองร้อยห้าสิบครับพี่ท่าน
โอ้ยบ่แพงเด้นี่
มันบ่ค่อยไข่
โอ้มันบ่ค่อยขาย
แม่น ส่วนมากจะเป็นอึ่งผู้เขาเจ้าคัดออกหรือว่าจังไดบ่ฮู้
พอดีพอดีซ้ำนั่น
แม่นครับ
มาไข่อึ่งออก
<laughs> กินตัวผู้แห้งแซ่บเลยมันมันผมว่า
แม่น
เนาะ
ไข่อึ่งเทื่อมันเทื่อไข่มันเต็มที่มันก็บ่แซ่บ
อืม ไปแล้ว แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักนะครับ เอาเลาะเบิ่งทั้งทีครับ
ที่หนึ่งนะครับเป็นสมุนไพรสำหรับบำรุงไขข้อรักษาไขข้ออักเสบ
ตัวนี้ปลาบูปลาบูปลาแม่น้ำปลาเขื่อน แม่เราได้มาประจำนะครับปลาทางนี้ ปลาบูลูกตัว ปลาบูปลาบู
ไม่ว่าท่านจะปวดตามกระเบนเหน็บเจ็บไปถึงสันหลัง
อ่าคนกำลังหลายเลย
ได้หลังก็
กำลังแน่น
ขามันก็ปวดเส้นก็ตึง บางคนนี่มึนชาเป็นประจำ มักจะปวดขามึนชาบ่อย
คือคักอีหลีครับตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์บ้านเฮา
ๆเพราะเป็นกระดูกทับเส้น
พูนนะ ทุกนัดทุกนัดเด้อครับหลังเทศกาลแล้วนะครับพี่น้องนี่หลังเทศกาลสงกรานต์แล้วแต่ว่า ของกินอาหารก็ยังจัดเต็มคือเก่าครับพี่น้องบ้านเฮาก็ยังมาหลายคือเก่า
ชาเท้าอยู่เป็นประจำ คนที่ว่าเป็น
ซอยทางนี้จะเป็น ที่ผมพายางมานะครับจะมีอยู่สองซอยอะล่ะ ซอยกลางกับซอยขอบๆนี่จะเป็นของป่าเป็นอาหารตามฤดูกาล ราคาก็ย่อมเยาครับราคาบ้านๆเป็นของบ้านหาเองขายเอง ทางนี้หน่อไม้ เพิ่นจักให้เรียบร้อย พร้อมแกงครับพร้อมแกง
มันจะบำรุงไต
เอาอึ่งก็มีอยู่ สามสี่ เจ้าอยู่ครับในตลาดหลายอยู่
อักเสบปวดหลัง
พอได้ต้ม สำหรับคนมักอึ่ง อาจจะมาอีกนะครับอึ่งเนี่ย
บางคนเหลืองบางคนแดง
ทางนี้เป็นของป่าของบ้านนะ แมงจีนน
คนที่ว่าเป็นโรคไตอักเสบ
แมงจีนนคางจีนนแดงบ้านเฮานะครับ อย่างลูก กุ้งบ่ กุ้งหอย
กรองน้ำกรองเลือด
เอาหลายแนวครับคุณนะ เอ่อที่โท อาหารตามฤดูกาลนี่เขาไก่บ่ได้เลย บักมีบักมีกินบ่ลูกนี่
แตงก็เก้าบาทสิบบาทก็มี
เอาถุงเนี่ย ซื้อบักมี่นี่แหละ <laughs> นี่บักมี่มีแมงกุจีด้วยครับตอนนี้หลายแนวอยู่ หัวงั้นบ่ให้สิเอาของหรอกตัวนี้ <laughs> เอาครับ แมงกุจีแล้วพี่น้องตัวดำๆนะ ผักขาผักอีเลิศ หลายแนวครับแนวกินบ้านเฮาโอ้ หอม หอมหอมบักมี่
ใช้ลองรักษาดู
กินแทนบักทุเรียนครับพี่น้องครับ
ปกติเราขายชุดละห้าสิบบาทครับ
เอาได้แนวกินหลายแนวแล้วล่ะเอาเอาลูกนะ
วันนี้พี่น้องเราเอาไปกินเอาไปรักษาในราคาสาม
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งห่านแม่น้อมนะครับไปเพิ่นจะเป็นห่าน
ร้อยบาท สามชุดหนึ่งร้อยบาท
ของปลาปลาแม่น้ำโขงอีกเจ้าหนึ่งนะครับ
ลองใช้ลองรักษาดูแล้วพี่น้องจะรู้จักสรรพคุณสมุนไพรไทย
บ่รู้ว่าเพิ่นได้หยังมาแหน่มื้อนี้เดี๋ยวไปรอเบิ่งนำกันครับ
ว่าให้คุณประโยชน์ในการรักษาได้ดีอย่างไร คนไหนที่กินแล้วรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น อยากได้อยากติดตามอีกต้องการจะซื้อยาอย่างนี้เอาไปรับประทานที่อยู่ตามนามบัตรของผมมีครับ
โอ้บ่อึดแนวกินเด้อครับบ้านเฮา
ที่อยู่ตามนามบัตรของผมมีครับ ท่านเขียนจดหมาย
ปาดที่โทห่านแม่น้อมแหม
แล้วก็ส่งรายละเอียดสั่งซื้อตามที่อยู่ได้เลยนะครับในนามของนายสำรองสุภาวงศ์เลขที่
<laughs> เขายืนบ่ได้เด้ตัวนี่
เฮ็ดเรื่องกะมาได้
แต่
แปด
พี่น้อง
เพิ่นได้หยังแหน่เต็มมืออยู่พุ่น
บ้านโนนสวรรค์
บาทลูกทุ่งหมอลำบุญตาผลา
ตำบลสว่างแดนดิน
ห่านแม่น้อมเป็นห่านของปลาปลาแม่น้ำโขงครับ
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
มาฝากผลงานใหม่
รหัสไปรษณีย์
โอ้ปลาอีกำใหญ่
คอยอ้ายที่หาทรายสูง
สี่เจ็ด หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
ปลาอีกำอีตูมีแต่บัก
เที่ยวปากแข้ง
ก็ลอง
เอเบเลย
เด้อพี่น้องออนซ่อนเขมราฐบ้านเฮา
นะครับ ส่งไปแล้วเราจะส่งยามานะครับตามที่อยู่ที่ท่านแนบไปนะครับหรือว่าท่าน
ปลาอีตูใหญ่ครับพี่น้องครับ ปลาอีตูปลาตอง
จะโทรสั่งซื้อก็ได้ครับ
ทรายสูง
ปลาย้อนแม่น้ำโขงปลาปากแม่น้ำโขงครับหลายอยู่
หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง
บ่เป็นปลาเลี้ยงเด้อครับพี่น้องเป็นปลาโขงแท้เด้อ
หนึ่งเจ็ดเก้าสามเก้าหนึ่งสามครับ
ใส่ลูก
ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้าสามเก้าหนึ่งสามครับพี่น้อง
ปลาตองไก่ ตองไก่จุดหลายๆ
นะครับ ไม่ลองไม่รู้
โอ้นะลูกค้าเพิ่น
ถ้ากลัวไม่ดีไม่หายนะครับ
ขายดีคือเก่าเด้อครับหั่น
ลองชิมสักดูครับสำหรับรากไม้พี่น้องเรากินรากไม้สมุนไพรนะครับไม่มีพิษไม่มีภัยไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเพราะอะไรครับเพราะสมุนไพรแต่ละชนิดนะครับไม่มีสารพิษเจือปนครับ
แม่น้อม เบิ่งแม่ค้าหาหย่อยหายังแล้วเพิ่น <laughs> ขายดีหลายเราก็ได้ ปลาก็ออกจากถุงยังบ่ทันเลย บ่หาผู้ซอยมานำนะครับจักคน
เป็นรากไม้ธรรมดาครับเป็นสมุนไพรธรรมชาติมีคุณค่าสำหรับท่าน
เอาแม่ค้าก็ แกะถุงนำบ่ทัน
รู้จักนำมาใช้
เพิ่นหาลูกค้าเพิ่นครับ
เจ็บไข้ได้ป่วยไปพี่น้องอย่าเพิ่งท้อแท้ใจ
อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเพิ่นหุ่มเบิ่งหยังครับทางนั้น
อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้ทรมานครับคิดว่าสมุนไพรไทยเรานี้นะครับช่วยท่านได้
มาเบิ่งนำกันว่าแม่น้อมเพิ่นได้หยังมาคนคือหุ่มแท้มื้อนี้
นะครับ ช่วยท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับสัญจรผ่านไปมาไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านครับ
ไม่ซ้อน นอละชาย
ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย
โอ้เสียงหมอลำก็หลายหลาย
ศึกษาเรื่อง
อ๋อเพิ่นได้อึ่ง
นะครับ
อึ่งหยังบุนี่
แฟ
อึ่งหยางครับพี่น้องครับ
คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้ฟังทางนี้ครับ
โอ้หลายคักเด้ออึ่งมานี่ ในกระสอบนี่อึ่งหยังบุนี่
คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้จะมีอาการคล้ายกับจุกอยู่ตลอดเวลา
ในกระสอบก็แม่นครับแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เท
เฮ็ดฟังเด้อพี่น้อง
เพิ่นเทบ่ทันครับเพิ่นเทบ่ทัน
ถุงละห้าสิบบาทมื้อนี้ลูกทุ่งหมอลำมุนตาผลาดีกับมาเจ้าของเสียง
กินก็แน่นไม่กินก็แน่น บางทีเนี่ยทั้งเจ็บทั้งแส
โอ้ยคักหลาย
เพลงคอยอ้ายที่หาดทรายสูง
หรือว่า
จักแม่นหยังเป็นหยังครับพี่น้องครับ
ทรายสูงหอบหัวใจให้ไม่
บางคนเรานะมีกรดอยู่ในกระเพาะ
นี่
มุ่ง
ท้อง
ปลาเราแม่ทางนี้
จะเฟ้อเป็นประจำ
นี่มาเบิ่งคักๆบัดนี้ปลาทางนี้ปลาย้อนปลานี่
เซโนป่านนี้ไม่
บางคนนี่อารมณ์
ตัวนั้นปลาอีกำใหญ่
ถูกเลยน้องชายรอ
โอ้
เมืองชายไม่เห็นอาย
หายใจไม่ค่อยสะดวก มักจะ
อ๋อสวัสดีครับผม
ถ่ายก็ไม่ค่อยสะดวกบางทีท้องไม่หาย
ปลาเต็ม ปลาเต็มสไตล์ไทยบ้าน
ว่ามีกรดอยู่ใน
เพิ่นได้มาเลาะตลาดทางพี่เด้อมัน
อายฝั่งขอ
ลองซื้อเอายา
เป็นจังไดครับรอทั่วหรือเปล่าครับเนี่ย
ไว้ที่จะ
เพราะว่าสมุนไพรชุดนี้นะครับ
โอ้ โอ้คักหลายเด้อครับ
หรือว่า
ห่านแม่น้อมปลามีตัวใหญ่ๆครับ
เคยไปเลยน้อง
เอาแวะเข้ามาชมได้ครับตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ครับ
เคยไปเลยน้องอายเนี่ยพี่ท้ายแต่อายบ่โผบ่าวเซโนโสถึงน้องแล้ว
บ้านหัวหน้าตำบลหัวหน้าอำเภอเขมราฐเฮานี่แหละ เพิ่นมีหลายอย่างเด้อ
น้องแล้วน้องแล้วน้องแล้ว
เดี๋ยวผมพา ส่องๆเบิ่งจักหน่อยครับ
ใจโปรเก่าอายบ่มา
นี่ปลาสดปลาปลาเอือบโลละสองร้อยเด้อพี่น้องปลาเอือบ
ลาดอยากข้าบ่มาพา หาชายสูงบ่มานัดไว้จะไปทางไหนบ่มาจองว่าเห็นหอทอยผู้เบาโก
ไข่มดแดงผักแว่น เห็ดบดดอกกระเจียว โอ้
ผู้เบาเซโน มาตัว
เพิ่นกำลังเลือกดอกกระเจียวกันอยู่
มาตัวน้องเอ
เอาลูกค้าเพิ่นสิเข้ามาซื้อของแล้ว
สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้
หลายหลายหลาย ทางนี้จะเป็นดอกกระเจียวครับ
อ ฝากผลงานใหม่ไว้น้ำคนเขมราฐเฮาคอยอ้ายพี่หาใจสูงทั้งช่อง YouTube เด้อจ้าเด้
อ่าติโตดอกกระเจียวแมงจีนูน
อ หรือชวนชวนเที่ยวปากแซงพี่น้องค่ะเป็นผลงานงานใหม่บุญตาพลาดีเด้อจ้าเด้อ
อึ่ง แต่ว่าเสียงเพลงนี่ ดังแฮง กากอีหลีพี่
ชวนเที่ยวปากแซง
ลูกค้าเราครับหลายคือเก่าทุกนัด อหย่างเอื้อง
รถเด้อจ้าเด้อขอ
เราว่าเด็กแย่จะเป็นเอื้องหยังบ่ในหันนะ
แต่ว่าพวกนี้หาใบเตยหักใส่น้ำในเด้อ
ตัวนี้เป็นแมงจีนูนพี่น้องครับแมงจีนูนก็หลายบ่แม่นบักขามเด้อนี่แมงจีนูนครับ
บ่มี
เราใหญ่ว่าท่านบ่นะลูกค้าเรา
อ่ามักก้อนละตักเอาไหม
กากแหน่อีหลีครับพี่น้องครับ
กินเบิ้งได้ครับนี่
นี่แหละครับบรรยากาศตลาดนัดบ้านเฮาคือคัก
ลองกินเบิ้งสักก่อนเด้อที่
อาหารการกินอุดมสมบูรณ์คือเก่าครับ
ตัวน้องนั่งรอ
อ่าก็จะกินกันอยู่นี่
ทา
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดนัดมื้อนี้ครับตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐ
ขวดนี่ เอาลมเอาอยู่นี่
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ตักเอาลมเอา